บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพุทธพี่น้องต่างศาสนิกทุกท่าน กระผมนายสัพวัน เจะมะครับจากชั่วโมงของสมุนไพรดีบอกต่อครับ สมุนไพรดีบอกต่อกินแล้วดีกินแล้วหายกินแล้วบอกต่อกินแล้วไม่บุญ กินแล้วไม่ขาดทุนกระปุกละ300 บาทครับ เพื่อเผยแพร่นานศาสนาครับ 025437031ครับ 025437031ครับ นี่สิ่งผมจะแจกนะครับนี่คือ หนังสือสุดยอดความนานมหัศจรรย์เมืองไทย ราคาเล่มละ59จากปกติ120 บาทครับ 025437031ครับ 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 025437031ครับนี่ขอฝากไว้นะครับ ไอ้ที่หนึ่งนะครับ2นะครับสีไม้ทั้งหมด36สีใครสนใจครับโทรมาได้ที่ 02543ราคา200 บาทนะครับซื้อกันได้สีไม้ไฟเบอร์อาร์ตนะครับ 02543พี่น้องอยู่แถวเชียงใหม่ เชียงราย ตราดกำแพงเพชร พิษณุโลก ตอนนี้โทรจะส่งให้นะครับ 025437031ครับ ขอย้ายโต๊ะนิดหนึ่งครับ 025437031ครับ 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 กระปุกละ300 บาท300 บาทนะครับ 025437031ครับ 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 025437032 025437033 025437034ครับ4เบอร์นะครับ หรือ 0964155495 ครับ 0964155495 ครับ 0819114534 0850656240 0850630240 08506582 5624 แล้วก็3024 ด้วยนะครับ 025437031 ครับ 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 02 ยังไม่โทรเลยพี่น้องโทรเลยครับ การสั่งซื้อสมุนไพรของมูลที่เพื่อคุณธรรมนะครับกระปุกละ300 บาทครับ 025437031 นะครับ 025437031 ครับ 02 เดี๋ยวผู้ชายไปละหมาดที่มัสยิดนะครับ ผู้หญิงไปละหมาดที่บ้านจะมาเจอกันใหม่ครับมีอะไรกับฟิวาริจายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์